นั่งรถไฟไปเที่ยวอยุธยาแบบ one day trip ผมมาขึ้นรถไฟที่ชุมทางบางซื่อครับ รถไฟรอบ9โมง50 ถึงสถานีอยุธยา 10โมง30 นาที เดินออกไปหน้าสถานีก็จะเจอกับร้านเช่าจักรยานเลยนะครับ ทริปนี้ปั่นกันสนุกแน่นอน แต่ก่อนจะปั่นจักรยานเที่ยวเนี่ยผมขอไปหาอะไรกินที่หอยทอดย่าชิด สูตรความอร่อยมากกว่า100 ปี เอกลักษณ์การทำหอยทอดแบบกรอบสะใจได้คะแนนรีวิวที่วงในถึง 3.9 เต็ม 5 ท้องอิ่มมีแรงก็ปั่นจักรยานไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล วัดที่มีตำนานมาตั้งแต่พุทธศักราช 1900 และไม่ไกลจากวัดใหญ่ครับเราก็จะเจอกับคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นเคียวโตชิคาเฟ่มีมุมให้ถ่ายคอนเทนต์น่ารักน่ารักด้วย นั่งพักหายเหนื่อยแล้วก็ปั่นจักรยานข้ามฝั่งมาที่วัดมหาธาตุเดินตามหาเศียรพระในรากไม้ นี่ไงเจอแล้ว จากนั้นปั่นมาเที่ยวกันต่อที่วังช้างอยุธยาน้องช้างแต่งตัวเท่กันมากๆเลย แวะมาที่โรตีสายไหมแม่ป้อมอ้าวปิด ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสเหมือนผมในวันนี้โทรสั่งจองล่วงหน้ากันด้วยนะ จากนั้นก็นั่งเรือข้ามฝั่งที่ท่าเรือเจ้าพรมครับ ข้ามฝั่งมาก็จะเจอกับร้านที่เราเช่าจักรยานเลยนะ ขึ้นจักรยานเสร็จก็ไปซื้อตั๋วรถไฟกลับบ้านกัน ไว้ว่างๆตามมาเที่ยวกันนะครับ